แล้วจุดประสงค์หลักที่แรกอ่ะที่ผมพูดในไลฟ์นะหรือบอกนักข่าวนะ คือข้อมูลทุกอย่างมันก็คือเกิดจากผู้บำบัดซึ่งเขาอึดอั้นตันใจ ว่าเขาโดนกระทำอะไร นะอันนั้นมันก็คืออารมณ์ของผู้บำบัดที่มาเล่าให้ผมฟังในวันที่สองนะและสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ย เราไม่ต้องการมามีปัญหากับเจ้าหน้าที่แต่เราจะหาถามหาเจ้าหน้าที่ว่าท่านรู้ไหมว่าณตอนนี้องค์กรของท่านเจ้าหน้าที่ของท่านมีพฤติกรรมแบบนี้นะฮะเราหาคำตอบตรงนั้นแต่เมื่อทางเจ้าหน้าที่เลือกที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับผมผมก็ต้องจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องนำหลักฐานไม่ว่าการซ้อม ผู้บำบัดการโอนเงิน หรือการไปเจรจา เพราะอะไรเพราะต้องปกป้องสิทธิที่ผมโดนกล่าวหาเพื่อให้สังคมได้รู้ว่าสิ่งที่หมอปลาพูดไปมันคือเรื่องจริงแต่วันนี้ผมกลับถูกอีกที่หนึ่ง พยายามบีบผู้บำบัดและผู้เสียหายของคือผู้ปกครองว่าให้พูดโอนไปว่ามันเป็นอาสาเป็นคนทำซึ่งไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งผมมองว่า สิ่งที่เราทำมาเนี่ยเราต้องการช่วยเหลือสังคมเนี่ยให้อยู่ด้วยกันได้แต่ผมกลับโดนผู้ถือกฎหมายอยู่ในมือเนี่ยมาเล่นงานผมซึ่งอันเนี้ย ผมก็ต้องจำเป็นอย่างยิ่งอาจจะมีภาพออกไป อย่างน้อยศาลตัดสินเมื่อไหร่ไม่รู้แต่สังคมอ่ะตัดสินได้แล้วว่าสิ่งที่หมอปลาทนายฟาร์ม และสื่อทุกคนนำเสนอไปมันคือเรื่องจริงไม่ได้เรื่องโกหกนะฮะท่านนี่คืออยากเรียนท่านทราบว่าผมไม่ได้มาหาเรื่องท่านแต่เพียงเราให้ท่านมาชี้แจงแต่พวกท่านบางคนกลับเอากฎหมายช่องโหว่เพื่อมาปิดปากผมอะไรผมไม่ทราบผมแค่ตั้งข้อสงสัย